สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนป่าหวานอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม เพิ่นจะเปิดจักโตจักโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับผม เขาไปสอบถามกันเลยครับผมแนะนำซื้อนะครับ
ครับผมชื่อหมอเวฟครับ
อยู่บ้าน
บ้านโนนป่าหวานครับ
โนนป่าหวานอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวเนาะ
ครับ
เฮาสิมาเปิดราคาควายจักตัวครับมื้อนี้
มีควายถึกสองตัวครับ
ควายเถิกสองตัวเนาะ
ครับพอพันธุ์ตัวหนึ่ง เบาแว้งตัวหนึ่ง
ครับ อันนี้ เพิ่นมีซื้อบ่ครับผม
ชื่อว่าหำท่องครับ
หำท้องเราก่อเพิ่นมาแต่ทางใดครับ
เป็นสายพันธุ์บ้านๆเท่าครับ
สายพันธุ์บ้านๆเนาะ
แม่น
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองเนาะอายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับผม
อายุเพิ่นอยู่สองปีปลายครับ
สองปีปลายเนาะ
เขาคู่หนึ่งแล้วครับ
อ๋อครับผมเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นเนาะอัตลักษณ์เพิ่นตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวเอิกบักพร้าวใหญ่ลำแข้งลำขางาม เอ่อเล็บตีนเล็บหยังงามเนาะครับบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิครับยก
รับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิเนาะครับผมอ่ายก หัวลงจากบาทนะครับผม ครับเบิ่งหัวโหนกหัวโน้นเขางามเนาะเขาเปิดกว้างสวยนะครับอ่าพอพันธุ์ตัวนี้ครับใครเห็นแล้วก็อยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกเฮาก็ติดต่อครับติดต่อหมอเวชเข้ามานะครับผม งามๆเลยครับเป็นพ่อพันธุ์ลำตัวสวยใหญ่หนังหนาซาใหญ่ดีเนาะครับผมเนาะ ครับครับเบิ่ง อัตลักษณ์ของเพิ่นเนาะครับเบิ่งลำตัวเบิ่งท้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ เบิ่งท้ายเพิ่น ท้ายโค่นหางใหญ่พ่วงหางยาวนะครับหำงามนะครับผม ผสมพันธุ์แล้วบ่ครับพ่อพันธุ์ตัวนี้
เริ่มเสื่องได้แล้วครับ
เริ่มผสมได้แล้วเนาะครับเนาะอ่า เอาไปผสมจากเทียแล้วครับผมนี่
มีคนจูงมาเสื่องอยู่น้ำบ้านเท่านี้แหละครับ
อ๋อครับครับผมถ้าเห็นแล้วใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อบอกกันเนาะครับอ่าเขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
เปิดไว้แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับอ่าเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
เก้าแปดสองสี่ครับ
เก้าแปดสองสี่นะครับติดต่อเข้ามานะครับบ้าน
ครับผม
โน่นปลาหวานนะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับผม
ครับ
สนใจอันพ่อพันธุ์
ตัวจริงก็ได้ครับ
ครับสนใจพ่อพันธุ์ ควาย พื้นบ้านเขาเนาะครับก็ติดต่อเข้ามาเนาะครับงามครับลำตัวสวยนะครับหนังหนาซายใหญ่ดีนะครับผม ตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมตัวที่สองกันครับผมเพิ่นมีซื้อบ่ครับตัวนี้ครับ
นี่ครับ
มีซื้อว่างไดครับผม
ซื้อหำเพชรตัวนี้
หำเพชรบ่
แมน
หำเพชรเราก่อเพิ่นมาจากไหนอีกครับผม
เราก็เป็นกล้วยบ้านๆเท่าครับ
คุ้ยบ้านๆเนาะครับเนาะความงามของเพิ่นก็สวยดีเนาะครับอายุเพิ่นได้หลายปานใดแล้วครับผม
อายุ หนึ่งปีครับตอนนี้
หนึ่งปีเนาะครับเนาะโอ้โหโตใหญ่ดีเนาะครับ
เพิ่งฮอดปีวังหนึ่งนี่แหละ
ครับ ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับนี่
ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองเนาะครับอัตลักษณ์ดีเนาะครับเป็นควายผู้น้อยเนาะครับผมงามครับมีขวัญเนาะครับขวัญหาบเงินหาบทองเนาะครับผม อ่าสวยๆแล้วครับนี่ครับขวัญงามเลยครับเกี่ยวลงมาใส่ด้าน หลังเกี่ยวมาด้านหน้านะครับผมงามครับผมเป็นขวัญหาบเงินหาบทองนะครับอัตลักษณ์ดีครับควายผู้น้อยตัวนี้ครับเบิ่งอ่าครับ เขาเปิด
เขาเปิดที่กันครับ
เขาเปิดงามเป็นเขาสวยๆเลยครับงามเลยครับควายผู้น้อยตัวนี้อย่าไปเป็นพอพันธุ์พอบอกของเฮาก็ติดต่อเข้ามาเนาะครับอ่าเบิ่งนะครับเบิ่งอ่าอ่องข้อนะครับ อ่า
นี่ครับอ่องแปลกสองอ่อง
สองอ่องเนาะครับ
สามอ่องพี่ละ
ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเออบักเผาใหญ่เล็บตีนเล็บหยางม่นดีบ่มีตำหนิเนาะ
ครับรับประกันตำหนิครับ
ครับ รับประกันตำหนิเนาะครับมีตำหนิเอาขึ้นได้เนาะครับผมเนาะ
ครับผม
ครับผมเบิ่งลำตัวสวยนะครับอายุเพิ่นจักปีก่อนเหรอ
ปีหนึ่งครับตัวนี้
ปีหนึ่งนะครับตัวสูง
ปีพอดีเลยตัวนี้
ครับตัวสูงใหญ่ดีนะครับผมลำตัวสวยนะครับเป็นขนสี ทองเนาะครับเนาะครับเบิ่งบั้นท้ายนะครับ เบิ่งบั้นท้ายเพิ่นนะครับงามๆเลยครับผม ครับท้ายโค่นหางใหญ่ดีนะครับท้ายสวยนะครับหำเสมอดีเอ่อ ลำแข้งลำขายาวดีนะครับผม งามครับพอพันธุ์น้อยตัวนี้ครับผมเห็นแล้วจะเอาไปเป็นพอพันธุ์พอบอกของเฮาก็ติดต่อเขามานะครับผม เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
เก้าแปดสองสี่
เก้าแปดสองสี่เขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบครับต่อรองได้
เปิดไว้ห้าสิบเนาะห้าหมื่น
แมน
บาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับผมต่อจนได้นะครับผมเข้ามาเบิ่งมาชมเอานะครับเป็นควายผู้น้อยงามครับจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับผม สนใจก็ติดต่อหมอวิทย์บ่ฮะ
หมอเว็บครับ
หมอเวฟ หมอเวฟเนาะครับติดต่อเข้ามาเนาะครับบ้านโน้นป่าหวานเนาะครับสวยครับพอพันธุ์น้อยตัวนี้ครับผม ครับงามๆเลยครับผมเบิ่งเขาเปิดเขาเปิดดีเนาะ
ครับ
เขาสวยนะ หัวหมอท้องหัวหนกหัวโน้นดีนะครับนี่ครับ สวยแล้วครับผม ครับหัวงามนะครับเป็นเขาแก้วด้วยเนาะ เขาแก้วสวยนะครับลำตัวใหญ่ดีนะครับ
ลุงเขากำลังเปิดออก
ครับเขาเปิดดีนะครับผมมึงอัตลักษณ์ดีนะครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ